อืม อืม
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมแซ่บแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
ฮัลโหลค่ะข้าวต้มขาไก่ปะคะพอดีจะสั่งเมนูหน่อยได้ไหมคะพอดีฝนตกอะค่ะเดี๋ยวยังไงหนูลงไปเอานะคะเอาซุปเปอร์ตีนไก่ผสมปีกค่ะข้าวต้มขาไก่ค่ะแล้วก็หมูสะเต๊ะนะคะหมูสะเต๊ะเอาชุดเล็กนะคะ10ไม้ค่ะแล้วก็เอาหอยลายผัดพริกเผาค่ะแล้วก็ไส้ตันทอดกระเทียมค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อร่อยเด็ดเข็ดดอยวันนี้นะจ๊ะ เราอยู่กัน
แถววงเวียนบางเขน
ใช่แถววงเวียนบางเขนเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีร้านข้าวต้มที่เขาบอกว่าดังมาก
ข้าวต้มขาไก่นะเธอเป็นยังไงอะ
อันนี้คือชื่อร้านเลยเหรอ
ใช่
คือร้านชื่อข้าวต้มขาไก่
เปิดมา50ปี
ไอ้ยะนานมาก
ข้าวต้มขาไก่มันไม่เข้ากันเนาะ
คือข้าวต้มแล้วก็ขาไก่แต่เมนูตะกี้ที่หนูสั่งก็คือมีอย่างเดียวที่เป็นขาไก่ก็คือซุปเปอร์
ไม่ข้าวต้มขาไก่ด้วย
มันคืออะไรวะ
มันคือข้าวต้มขาไก่แล้วก็อีกอันนึงคือซุปเปอร์ตีนไก่ผสมปีกแต่เขาบอกว่ามันเปิดมา50ปีแล้วมันดังมากอันนี้คือบอกแล้วว่าเราโทรสั่งที่ร้านก่อนแล้วเดี๋ยวแบบเขาบอกอีก20นาทีให้ลงไปเอาที่ไม่ลงไปสั่งหน้าร้านอ่ะเป็นเพราะฝนมันตก
เขาบอกว่าโทรสั่งได้เลยแล้วเราก็ไปหยิบเอาเอง
จะได้ไม่ต้องไปยืนออด้วยหน้าร้านอ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าข้าวต้มขาไก่แถวบางเขนเนี่ยนะเปิดมา50กว่าปีเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องอ่ะ ครับ มันจะเด็ด
หรือดัง
ตอนนี้เรายืนอยู่ข้างหน้าร้านข้าวต้มขาไก่นะเจ้าเก่าคลองประปาสามเสนเปิดมาแล้ว50 กว่าปีนะ
ก็เปิดตั้งแต่1971
นานมากอะแล้วอยู่มาได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาดังเพราะการตลาดเขาดีหรือเขาดังเพราะว่า
มันเด็ดไงอาหารอร่อย
เราต้องมาลองชิมกันดูนะแต่วันนี้เราจะชิมยังไงดีอะ
เดี๋ยวเราซื้อกลับไปกินที่ออฟฟิศ
นั้นเดี๋ยวเราจะซื้อแล้วกลับไปกินที่ออฟฟิศร้านนะครับอยู่ตรงนี้เลยสถานีรถไฟฟ้า BTS กรมทหารราบที่ 11
ได้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปกินที่ออฟฟิศนะไป
อ่ะมาแล้วถึงออฟฟิศสักทีนะหลังจากที่ฝนตกกันมาอย่างยาวนานแล้วก็รถก็ติดเนาะแต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มาชิมกันว่าร้านข้าวต้มขาไก่เนี่ยมันดังได้ยังไงมันเด็ดจริงไหม
ลองอะไรก่อน
ก็ต้องข้าวต้มขาไก่ไหมราคาข้าวต้มขาไก่เนี่ยจะอยู่ที่50 บาท
50 บาทมันก็ไม่ได้มีแค่ขานะตอนแรกเข้าใจว่ามีแต่ขานะ
มีข้อ
มันก็เป็นข้อเป็น
มีเท้า
ขาไก่มีเเลือดมีอะไรอย่างเงี้ยแต่
คือขาไก่หมอพี่กายรู้แล้วขาเว้ยมันคือทั้งขาคือปกติซุปเปอร์ตีนไก่มันจะมีแต่อันนี้คือตีน
อ๋อ
แต่อันนี้มันมีทั้งขาไงคือขา
บริเวณขามันก็จะมีแบบข้อมาด้วย
ข้อก็คือตีนกับข้อนั่นเอง
หนูไม่กินตีนหนูไม่กินข้อแต่หนูรู้สึกว่าซุปมันน่ากินขำอะไรกินยากใช่ไหมคะ
ก็คือถ้าหนูไปร้านนี้หนูจะสั่งข้าวต้มขาไก่ไม่ใส่ขาไก่ก็คือเป็นข้าวกับน้ำ
ใช่ ก็ยอมนะถ้าเกิดว่าน้ำซุปมันอร่อย
ไม่พูดถึงเฉยๆ
ได้
ถ้าเป็นหนู
หนูจะขอเปลี่ยนเป็นปีก
เรามาชิมน้ำซุปพร้อมข้าวดีกว่าเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะมันดูหอมมาก
โอ้โหหอมมากหอมแบบหอมกระเทียมอ่ะ
กระเทียมเจียวอ่ะแล้วก็ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปรี้ยวๆอ่ะ
จังช่าย
เหรอ
ขึ้นช่าย
ไม่ใช่
ตั้งช่าย
ไอ้เปรี้ยวๆดองๆอ่ะ
จับช่าย
ฮะจับฉ่ายคือน้ำซุป
ใช่ น้ำซุปมันหวานหวานแล้วแบบกระเทียมกระเทียมหน่อย โอ้น้ำซุปเขาดี
นี่ถ้าป่วยนะ
ถ้านอนโรงพยาบาลนะถ้าใครเอาไปให้นี่รักมากเลยนะ
ผมอะ happy ผมมาชอบกินอาหารแบบคนป่วยพูดตรงเลยชอบกินอาหารคนป่วย
ไม่แต่ว่ามันไม่ได้จืดนะอันนี้เป็นข้าวต้มที่น้ำซุปแบบหอมกระเทียมซุปเขาดีซุปเบสอะดี
โอ้มีอันนี้ด้วยอ่ะ
ก็ตั้งฉ่ายไง
ไม่ใช่
ตั้งช่ายต่างชาย
ไม่ใช่
อะไร
อ๋ออันนี้คือ
ไชเปิ้ลไชเปิ้ล
ชิมแล้วบอกว่าคืออะไร
มันหมู
ใช่
มันหมูกากเจียวใช่มันถึงว่าทำไม
กากเจียว
มันหอมอร่อยมากพี่กายหนูชอบเขาไม่มีเครื่องปรุงเหรอ
คือเขามีเครื่องปรุงเขามี
อ๋อเขามีเครื่องปรุง ก็คือพริกน้ำส้มธรรมดา
พริกน้ำส้มน้ำตาล
เขาไม่ได้มีเหมือนข้าวต้มปลาที่ใส่น้ำเต้าเจี้ยว
ไม่มี
ไม่ต้องมีหรอกแค่นี้ก็คือสุดๆแล้วอะอร่อยจริง
อร่อยมากมีเลือดด้วยอะ
เด็ด
เลือดที่เลือด เลือดดีเลือดแข็งทำไมเลือดแข็งอะ
เป็นตับแข็งเป็นตับแข็งไงไม่ใช่คนละเรื่องเอาใหม่ไปไม่ต้องพูดถึงนะยังไม่ได้กินไก่ไม่กินอะไรเลยนะแต่เอาแค่น้ำซุปกับข้าว
เดี๋ ยวพี่กายเป็นคนกินไก่ให้แต่ว่าน้ำซุปกับข้าวเด็ด
เด็ด
ดูซิว่าไก่อะมันเปื่อยไหมถ้ามันไม่เปื่อยเนี่ยนะมันจะเหนียวเหนียวอะนึกออกไหม
หนูอยากสั่งเปลี่ยนเป็นแบบปีกไก่อะเขาจะทำได้ไหมโอ้โห
เอาจริงๆป่ะอันนี้ดูดอย่างเดียวไม่ได้ใช้ฟัน
คือเปื่อย
เปื่อย
อร่อยปะ
อร่อย
พี่กายถ้าเกิดว่าเธอแบบอยู่บ้านแล้วอยากกินข้าวต้มหนูสั่งร้านนี้มาโอเคไหม
โอเคกินเป็นมื้อเที่ยงก็ได้
จริง
ดูเนี่ยเปื่อยป่ะล่ะนิ้วเป็นรูปเลขอะไรแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
จานนี้เด็ดนะ50 บาทให้ต่อไปมาจานนี้อันนี้คือต้มซุปเปอร์ขาไก่กับปีกจานนี้100 บาทขอดูข้างล่างได้ไหมเพราะดูข้างบนน้ำมันใสดูจืด
ปกติแล้วซุปเปอร์มันก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
โอ้โห ซุปเปอร์น้ำใสอะเนาะไม่ใช่ซุปเปอร์น้ำข้นเหมือนซงอะมันไม่ใช่
อันนี้เป็นซุปเปอร์แบบซุปเปอร์ปกติที่เราคุ้นเคยกันอ่ะมาชิมกัน
ซุปเปอร์ ว้าว
เปรี้ยว
โอ้ยไม่ หอมอีใบนี่ใบกะเพรามันใช่
หอม
ไม่เผ็ด
เปรี้ยวไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นผมกินได้
เปรี้ยวนำเปรี้ยวแล้วค่อยเค็ม
นี่ มีเห็ด
เออทำไมเธอขโมย
อันนี้มีอีก
กูอยากให้ดูนี่นะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร button mushrooms
เห็ดหอมหอมหอม
ไม่ใช่ เห็ดหอมเป็นสีดำๆกับสีขาว
เห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้า
แหมพี่อัพ
ไม่ <laughs> อุ้ยอ่ะไม่ต้องถามว่าเปื่อยไหม ไม่ต้องถาม
ดูแล้วเหนียวมาก ดูแล้วเหนียวมาก อย่าเอามากินนะเดี๋ยวฟันหักเดี๋ยวฟันหลุด
ต้องประคองมาถึงขั้นต้องประคองโอ้ดูดิพลิกนิดเดียวคือเนื้อหลุดออกมา
ดูซิว่าน้ำของน้ำซุปมันเข้าไปถึงไก่หรือเปล่า อย่ากัดนะดูดเอาอยากรู้มันจะเป็นเหมือนกันไหม เป็นไงเปื่อยไหม
<laughs> ไม่ต้องถามน้ำของไอ้ซุปเปอร์มันเข้าไปอยู่ในนี้แค่กินแค่เนื้อไก่ยังมีรสชาติเลยอ่ะ
แต่ประเด็นมันคืออะไรรู้ป่ะพี่กายว่าแบบมันแจ๋วตรงที่ว่ามันเปื่อยขนาดเนี้ยแต่มันไม่ถึงกับละลายไปเละไปเลยอ่ะ
ตอนเขาตักเข้ามาในถ้วยในถุงอ่ะเขาไม่กลัวมันแน่หรอ <laughs> นึกภาพจริงๆอ่ะตักซุปเสร็จปุ๊บจะหยิบไก่ ต้องกั้นหายใจ ค่อยมาไม่งั้นถ้าเร็วนะหนูว่ามันยุ่ย
เคยดูนะมันเปื่อยแต่มันไม่เละพอเรามาวางบนจานปุ๊บ
บิปุ๊บบิ โอ้
คือไม่ได้ใช้แรงเลยนะทำยังไงให้รู้ว่าไม่ได้ใช้แรง เนี่ย
<laughs>
อ่อนล้ามาก
น้ำมันดีด้วยมันไม่ใช่อะไรนะน้ำซุปมันกินแล้วมันสดชื่นมันไม่มีความแบบรสจัดเกินไปจนเรารู้สึกว่ากินแล้วแบบโอ้ยมันแบบจะกินน้ำต่อมันไม่ใช่มันคือกินแล้วมันสดชื่น
เผ็ดเกินเลย มันมีความสดชื่นอยู่
แต่รสชาติมันยังแบบไม่จืดอ่ะดี
กินจีนจีนหน่อยไหมกินจีน
ไม่กิน
ไม่จีนหรอก มันเหมือนกับว่าต้นตระกูลเป็นคนจีนอ่ะ
ดู
ที่ทำอ่ะ
ไปกันใหญ่แล้ว
คือดูออกว่าแบบเจ้าของสูตรอ่ะ
ไปต่อ
เป็นคนจีน
กินน้ำซุปปุ๊บรู้ถึงยันโคตรเง่าตระกูล
ใช่ แต่ไม่แน่ใจว่าแซ่อะไร
แต่ว่าบอกเลยว่าเด็ด
เด็ด
เด็ดเฮ้ยได้เท่าไหร่นะ65 100 บาท
165มาจากไหนอีก
เออดีเดี๋ยวเพิ่งเอาไปอันนี้เอาไว้ซดก่อนอันนี้เอาไว้ซดก่อน
ต่อมาฮัลโหลเลยอันนี้ของทอดหนูชอบ
ไส้หนูกินไม่
จริงๆอันเนี้ยเสียดายมันต้องกินที่ร้านทุกครั้งเลยนะไอ้ที่ว่าพวกอะไรแบบไส้ทอดหรืออะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่ามันต้องเหนียวแน่ๆ
หรือถ้ามันกรอบแล้วก็สั่งได้มันอาจจะไม่เหมาะกับการ Delivery ในช่วงนี้ไหม
ไม่เหมาะเลยอ่ะ
ถ้าเกิดจะกินไส้ทอดย่าง
ทอดหรือย่าง เอาละเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนมาถึงเนี่ยฮารุโดนหมากัดครับ ไม่รู้ว่าเชื้อโรคในปากหมามันเริ่มเข้าเส้นฮารุหรือยัง
แต่หนูโดนกัดทุกวันหนูก็ยังไม่เป็นไรนะ
สำหรับการ รสชาติ เริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวผมขอใช้อีกภาษาหนึ่งจะรู้เรื่อง คอย คือไส้อ่ะผมไม่รู้ว่าถ้ากินที่ร้านแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะแต่เอาที่กินตรงนี้แล้วกันนะมันมีความนุ่มมันไม่กรอบมันไม่เหมือนไส้ทอดนึกออกมาปกติแล้วเรากินไส้ตุ๋นทอดมันก็จะกรอบหรือจะกินไส้ตันทอดมันก็จะกรอบหรือไส้ทอดโดยทั่วไปแล้วมันจะกรอบอันเนี้ยมันนุ่มเลย
อุ้ย
มันมีความ
เหนียว
อันเนี้ยต้องใช้แรงแล้ว
ไหนทำไม่ใช่แรงเหมือนเมื่อกี้ได้ไหม
ดูดิ
อาจจะเป็นไปได้ว่าเวลา
แต่เวลาเคี้ยวอ่ะมันไม่เหนียวนะมันกัดขาดแต่ว่ามันไม่กรอบ
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเหมือนเขาพอเขาทอดของทอดแล้วนึกถึงของทอดเวลามันเข้าไปอยู่ในถุงแล้วปิดปากอ่ะ
แล้วมันก็ละไอแบบเหี่ยวอ่ะ
มันก็จะแบบ เหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เป็น
จานนี้เท่าไหร่คะ
150 บาท
150 บาทปกติราคาไส้เป็นอย่างนี้ป่ะ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ราคาไส้มันแพงใช่ไหม
ประมาณนี้กระเทียมก็เหี่ยวเหมือนกันมัน
มันหนูว่ามันเป็นเพราะว่ามันถูกอบเอาไว้อ่ะ
ไม่อยากแบบไม่อยากให้ดอยเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าที่ร้านมันเป็นแบบไหนแต่ว่าถ้าสั่ง Delivery มาดอยครับดอย
แต่ไปกินที่ร้านอาจจะโอเคก็ได้นะลองคอมเมนต์มาบอกก็ได้เผื่อมีใครเคยกินไส้ทอด
ก็ไม่รู้ มันกรอบไหมหรือว่า
ที่แบบตอนที่ร้านเปิดแบบอย่างเงี้ยน่ะเนาะ
อันนี้มันแบบไม่ work
ต่อมานะคะเป็นหมูสะเต๊ะเวลาไปถึงหน้าร้านจะเห็นเลยเป็น station ปิ้งหมูสะเต๊ะอยู่ข้างๆแล้วเขาก็มีตั้งแต่10ไม้20ไม้30ไม้หนูเอาขั้นต่ำมา10ไม้
ซึ่ง 10 ไม้นี่ราคา60 บาท
ก็เป็นราคาปกติ
ก็ไม้ละ6 บาท
ลองดูนะ
โอ้ยเห็นอันนี้แล้วมีความสุขไม่รู้ว่าร้านอื่นอ่ะชอบให้แบบน้อยอ่ะแต่อันเนี้ยให้แตงกวาเยอะไปจริงๆเลยอยากได้หอมแดงเยอะ
น้อยอะ นี่จิ้มมานะ หมูดูแห้งอยู่เนาะ
ๆหมูดูแห้ง
เนาะ
เสียงอะไร
เสียงมันเลอในคอ
นี่
มา
มันเป็นเพราะมันเย็นอีกหรือเปล่า
มันเย็นค่ะ
จริงๆถ้ากินที่ร้านเอาน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มอ่ะขอชิมบ้าง
หนูเคยกินหมูสะเต๊ะที่อร่อยกว่านี้เอางี้เดี๋ยว
สำหรับผมนะน้ำจิ้มคืออร่อยหมูมันแห้ง
หมูมัน แต่ต้องให้อภัยต้องเข้าใจเขาด้วยแหละ
มันเย็นเว้ย
มันเย็นแต่น้ำจิ้มอร่อย
ถ้าทำมัน น้ำจิ้มอร่อย
แต่ด้วยความที่พอหมูมันเย็นแล้วพอหมูมันแห้งแล้วพอหมูแห้งมันก็เลยกลายเป็นเหมือนมันแข็งนึกออกไหมแล้วอันนี้เป็นหมูสะเต๊ะที่มันไม่มีมันบางถ้ามันมีมันมันยังพอทำให้มันฉ่ำได้อันนี้เขาใช้หมูที่มันไม่มีมันซึ่งเป็นเรื่องดีนะพี่กายแต่พอมันเย็นปุ๊บมันก็แห้งขึ้นไปอีก
มันก็เลยแห้ง คือจริงๆหมูสะเต๊ะมันก็
เสียดายน้ำจิ้มอ่ะ
เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าน้ำจิ้มอร่อย หมูพอ Delivery แล้วอันนี้ต้องพูดว่า Delivery อย่างเดียวนะ
แต่น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ถ้าใครเป็นคนชอบกินหมูสะเต๊ะน้ำจิ้มที่มันเป็นแบบถั่วอันเนี้ยกินเข้าไปเม็ดถั่วยังอยู่อะ
ถั่ว อันนี้เป็นแบบนั้นเลยคือกรึบกรึบกรึบ
เอาเป็นว่าน้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มเด็ดอาจารย์เด็ดมันไม่เด็ดยังไงวะอาจารย์แต่มันก็เหมือนแต่หมูตอนนี้มันไม่รู้
มันไม่นุ่มมันแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันแห้งเพราะเย็นไหม
ไม่รู้ไม่เคยกินที่ร้านเลยไม่รู้จะพูดยังไงเนาะแต่กับตรงเนี้ยถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้สั่ง Delivery มาแล้วมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะหนูว่าให้หมูดอย
เหมือนกัน
นะ
เหมือนกันเสียดายเมนูเขาเสียดายเอาอย่างนี้ดีกว่าสัญญาว่าจะกลับไปรีวิวหลังจากเขาเปิดให้นั่งที่ร้านแล้วจะรีวิวแบบเต็ม
จริง
steam เลย
ต่อมาหอยลายผัดพริกเผาจานนี้150 บาท
อืม อืมดีอู้เข้มข้นมาก
อุ้ยคันหัวเลยเหรอ
อืม อืมเข้มข้นมากดี ไม่พริกเผามาก
อร่อยมาก
อืม
อันนี้อร่อยเย็นแล้วยังอร่อย
เขาใส่กะทิใช่ไหม แล้วกะทิของเขามันเข้มข้นมากเหมือนหัวกะทิอ่ะนี่ไงตัว
มันจะแบบมันๆหน่อยแล้วก็กลิ่นแบบพริกเผานมข้นๆมันๆดีอันนี้เขาปรุงรสดี
นม เดี๋ยว ดูดิดูดิ
อุ้ยถ้ามันหนูไม่ได้เนี่ย
ไม่เป็นไร
เผ็ดเด็ดดิ
ไม่ใช่พี่อ้ำเขาพูดมาขนาดนี้
นี่
<laughs> กำลังจะวนเข้าปากเลย ยังไงหอยดีไหม
พรีเมียม
หอยสดเลยนะ
อันนี้คือดีแบบ
ดีเลยอ่ะ
อันนี้คือปรุงรสมาแบบพอดี
แบบเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะดีมาก
ดี ราดใส่ข้าวนิดนึง หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
นี่
อ๋อ อร่อย ดี
อันนี้นะหอยลายผัดพริกเผา150 บาทเด็ด
เด็ด เอาอย่างนี้ถ้าไปร้านข้าวต้มขาไก่
ยังไง เออ
ต้องกินเลยคืออีข้าวต้มขาไก่
เออ
ต้องกินแล้วก็ซุปเปอร์เนี่ยต้องสั่ง
ต่อมา
ไส้ไม่ได้กินไงแต่ถ้าเกิดมาตรงนี้บอกว่าดอยก็แล้วแต่เราต้องไปรอกินที่ร้านแต่ถ้า
อืม
Delivery พี่กายแนะนำว่าไม่ต้องสั่งเนาะ
เท่าไหร่
150
หมูสะเต๊ะ
หมู60
แล้วหมูสะเต๊ะเนี่ยแนะนำว่าถ้าจะกินนะว่ากินหน้าร้านอร่อยกว่าเพราะว่าน้ำจิ้มเนี่ยผมให้เด็ดแต่หมูเนี่ยเวลามันทิ้งไว้นานเนี่ยมันดอย
แต่ว่าร้านนี้เขาไม่ได้มีเมนูแค่นี้นะเขาเป็นเหมือนร้านข้าวต้มอ่ะมันมีกับข้าวแบบเยอะมากเลยเพราะฉะนั้น
เป็นเหมือนข้าวต้มแบบโต้รุ่งอ่ะ
สมัยก่อนตอนดึกๆที่ขับผ่านหน้าร้านเขาอะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะร้านเขายังเปิดอยู่เลยไม่รู้ว่าเขาปิดกี่โมงนะถ้าเป็นปกติอะแต่สถานการณ์ตอนนี้เขาอาจจะปิดเร็วขึ้นหน่อย
2 ทุ่ม
ลองเข้าไปดู2 ทุ่มเนาะลองเข้าไปดูในเพจเขามีเมนูเยอะแยะเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่เคยกินเนี่ยให้สั่งกินไอ้นี่เลยอีข้าวต้มขาไก่กับต้มซุปเปอร์
อืม
ที่เหลือก็ไปจิ้มเอา
นี่
หอยลาย
อืม
ตามนั้นเลย
เอาละฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอา
subscribe ด้วยนะครับถ้าสมัยก่อนของคุณยังไม่เคยได้กดนะฮะ นะก็ลองดูนะเพราะว่าช่อง Guy Haru Family ตอนนี้นะเรามีหลายรายการมาก7วัน8รายการเลยนะ
ยังไงฝากด้วยนะคะอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยนะอยากให้เราไปรีวิวร้านไหนหรือว่าอยากให้เรารีวิวอาหารประเภทไหนหมวดหมู่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยหรือว่าถ้าเกิดใครเคยกินร้านนี้แล้วก็แบบมีคำแนะนำมาเช่นหมูสะเต๊ะเขาไม่ได้แห้งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกมาได้เลยนะคะวันนี้ถ้าเกิดรีวิวอะไรผิดพลาดไปหรือว่าแบบไม่พอใจที่เจ้าของร้านมาเห็นนะนี่มันเป็นลิ้นของเราสองคนนะก็อาจจะไม่ใช่ลิ้นของทุกคน
อีกอันหนึ่งคือผมเชื่อว่าถ้าไปกินอยู่ที่ร้านเนี่ยยังไง
ยังไงก็อร่อยกว่านี้
อร่อยกว่านี้เยอะ
ไม่ใช่แค่ร้านนี้นะทุกร้านเลยมันได้อรรถรสกว่าแต่วันนี้พวกเราสองคนไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมนะคะไปก่อนนะ
อย่าลืมไปก่อน
อย่าลืมนะคะให้กดไลค์กดแชร์
อ๋อ
วันนี้ไปก่อนนะคะ